นาทีชีวิตกวาดเต็นท์กองอำนวยการเทศกาลสงกรานต์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 7 ราย เสียชีวิต 1 ราย สาหัส 2 ราย วันที่ 15 เมษายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรณีรถยนต์กระบะเสียหลักพุ่งชนจุดบริการประชาชนบ้านชุมทอง ถนน 3395 คลองหาดเบญจขร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ขณะที่รถกระบะเสียหลักพุ่งชนเข้าเต็นท์กองอำนวยการทางจราจร ช่วงเทศกาลสงกรานต์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 7 ราย เสียชีวิต 1 ราย ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคลองหาดวังน้ำเย็น โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วเป็นการด่วน 2 รายใน 7 ราย มีอาการสาหัส ทราบชื่อภายหลัง ชื่อเด็กชายปัญจพัฒน์ทองทา อายุ 12 ปี ซึ่งเป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิสว่างสระแก้วธรรมสถาน จุดคลองหาด ในขณะนี้ขอรับบริจาคเลือดเป็นจำนวนมากเพื่อช่วยเหลืออีก 2 ชีวิตที่อาการสาหัส อยู่ในโรงพยาบาลในขณะนี้ นายยุทธนาพึงน้อย จังหวัดสระแก้วรายงาน